โบ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ มองเห็นบ่ มันเลิศสมันแตนพุ่นน่ะ โอ้ยมันเลิศเดี๋ยวตอดออกมาทางพี่ก่อน มันเลิศพี่น้องเอ้ยมองเห็นบ่พวกเจ้ามองบ่เห็นก็ว่าเห็นโลดเด้อ พุ่นน่ะ อันก๋วยเตี๋ยวเด้ ไปเที่ยวอาโกโก้มา หิวข้าวแล้วบัดทีนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างทางมากินในห้องโอ้ยหอมฉุย มันแซ่บ มันแซ่บกว่าเอานี่ออกก่อน เนี่ยปากรวบๆเอานี่ออกก่อนพี่น้อง เอาปากนี่เอา จับเอา มันบ่สะดวกสบายคืออยู่เฮียนดอกพี่น้องเอ้ย ลืม ผัก เหี่ยวเหี่ยวดอก เหี่ยวคนกินบ่ได้เหี่ยวคือคนขายดอก เพราะว่า มันตากแดดตากแดดตากลมเนาะเห็นบ่ล่ะ นี่เหี่ยวเป็นธรรมดาเลย <laughs> ว่ามันเลิศสมันเอ็นเอ้า มองเห็นบ่พวกเจ้ามองไม่เห็นก็ว่าเห็นหลุดเด้อ ผู้ใดมองไม่เห็นผู้นั้นเป็นหนอน โอ้พี่น้องเอ้ย เชียดโชคดีจ้ะพี่น้อง กินหยังก็เป็นตาแซ่บแต่มันแซ่บ เห็นบ่แต่มันบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บบ่ล่ะ โอ้ เที่ยงคืนกว่าแล้วเนี่ย เที่ยงคืน4 นาที ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกข้างทาง ลูกชิ้น แซ่บ เลิศ เลิศ